ศาสตร์ถอดรหัสชีวิตบนฝ่ามือ เป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่ละเอียดอ่อนและลึกซึ้งมาก ศาสตร์นี้ได้แพร่หลายในประเทศจีนเมื่อหลายพันปีมาแล้ว และนับวันยิ่งทวีความเชื่อถือมากยิ่งขึ้นแม้ในยุโรปและอเมริกา ลายมือคือลายแทงของชีวิตที่ถูกกำหนดขึ้นตามวิบากกรรม ผู้ที่จะสามารถไขปริศนาและถอดรหัสชีวิตได้แม่นยำ ต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่ ดังท่านผู้นี้ ในวัยเด็กท่านได้รับการสืบทอดวิชาลายมือจากคุณยาย ซึ่งมีเตี่ยเป็นคนจีนสมัยไว้หางเปีย ได้อพยพเข้ามาในประเทศไทยสมัยก่อน ท่านผู้นี้ได้ศึกษาศาสตร์แขนงนี้มาตั้งแต่เยาว์วัย และค้นคว้าหาประสบการณ์อยู่ตลอดเวลามิได้ขาด จนกระทั่งในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับรางวัลดูลายมือได้แม่นยำ และมีคุณธรรมจากพระท่านศาสตราจารย์ประภาสอวยชัย ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้ติดอันดับหนึ่งในสิบโหรหญิงยอดนิยมมืออาชีพ ด้านลายมือจากนิตยสารดิฉัน โดยคุณแถมศิลป์รัตนพันธ์ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับเกียรติให้เป็นโหรหญิงดีเด่น จากสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย ทางด้านการกุศล ท่านได้รับตำแหน่งนายกสโมสรไลออนสุขสวัสดิ์ในปีบริหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันท่านได้รับเกียรติให้เป็นวิทยากรเผยแพร่ศาสตร์ถอดรหัสชีวิตบนฝ่ามือ สู่สายตาชาวโลกกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศ ท่านผู้นี้คือ อาจารย์พัชนี ตุษยเดช
ช่วงอรุณสวัสดิ์เมืองไทย
โชคชะตาถือเป็นความเชื่อของคนไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ และปัจจุบันนี้ก็ได้แพร่ขยายไปยังต่างประเทศด้วย ช่วงอรุณสวัสดิ์เมืองไทยในวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ ศาสตร์การดูลายมือ จนเป็นที่ยอมรับในต่างประเทศค่ะ วันนี้อาจารย์พัชนี ตุษยเดชอยู่ร่วมรายการกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์เองศึกษาด้านนี้มามากกว่า สี่สิบ ปี แล้วก็เดินทางไปต่างประเทศด้วย ที่ไหนที่นิยมการดูลายมือแบบไทยบ้างคะอาจารย์คะ
การดูลายมือเนี่ยนะคะที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะที่ไปมาที่อเมริกาไม่ว่าจะเป็น ฮุสตันนะคะ
อือฮึ
ซานฟราน
ครับ
แอล เอ ก็ได้รับความนิยมทั้งนั้นนะคะไม่ว่าแถบเอเชียฮ่องกงบรูไนที่ไปมาทั่วค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วในในยุโรปล่ะครับมีมีนิยมบ้างไหมครับ
ยุโรปเช่นอังกฤษอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ยังไม่ได้ไปแต่มีคนชวนเยอะค่ะ
นะคะอาจารย์ได้ไปดูลายมือที่ต่างประเทศได้ยังไง
อืมครับ
ค่ะ
ล่ะคะ
ก็จากลูกค้าเนี่ยนะคะก็แนะนำกันต่อๆไปค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วแล้วก็ในช่วงนี้นะคะก็จะมีคนไทยนะคะคนนี้ก็เป็นคนดังของ
อืม
แอล เอ ทีเดียว
ครับ
พูดได้นะคะก็คงเป็นคุณศรีวงศ์อายาสิทธิ์
ครับ
นะคะคนนี้เป็นชอบจะจัดงานที่ประเทศอเมริกาแล้วก็เป็นคนดังของ
ครับ
แอล เอ ทีเดียว
ครับ
ก็มาเชิญให้พี่ได้ออกรายการ Global Network นะคะแล้วพี่ก็สอนไปหนึ่งร้อยหกสิบกว่าประเทศนะคะ
อืมครับ
ค่ะ
จากจากประสบการณ์ของอาจารย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับความเชื่อของคนที่นู่นในเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยต่างกับคนไทยยังไงบ้างครับ
ค่ะ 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 เอ่อคนต่างประเทศนะคะ
ครับ
แถบอเมริกาเนี่ย
ครับ
นะคะเขาเชื่อแต่ต้องมีเหตุผล
อืม
นะคะแล้วเขาจะไม่ถามจุกจิกมาก
อืม ครับ
นะคะส่วนมากที่พี่ดูให้ชาวต่างชาติเนี่ยจะเน้นในเรื่องธุรกิจ
ครับ
นะคะแล้วก็การดูเนี่ยนะคะ อยู่ขณะนี้กำลังจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นถ้าไม่มั่นใจอยู่ก็ย้อนอดีตพิสูจน์มานะคะสาม
อืม
อืม
ครั้งถ้าไม่ถูกก็ไม่เอาสตังค์
อ๋อให้ให้เขาลองว่าเอาว่าอดีตถามว่าอดีตเป็นยังไงบ้าง
อืม
ค่ะ
สามข้อถ้าไม่ถูกไม่คิดสตางค์
ค่ะ ไม่คิดสตังค์
แต่ถ้าถูกแล้วครับ
อืม
แต่ถ้าถูกก็ร้อยเหรียญสิคะ
ร้อยเหรียญ <laughs>
<laughs> ค่ะ
นะ
คืออัตราปกติเลยนะครับร้อยเหรียญ
ค่ะสำหรับชาวต่างชาติ
ครับ
แล้วความหมายของการดูลายมือค่ะอาจารย์ครอบคลุมแค่ไหนและจะแม่นยำกว่าวิธีอื่นๆยังไงบ้างคะอาจารย์
อืม
อ๋อความแม่นยำเนี่ยนะคะ ทุกศาสตร์เนี่ยนะคะก็มีความแม่นยำในตัวของตัวเองฉะนั้นการที่พี่เปิดสอนเนี่ยนะคะให้ลูกศิษย์เนี่ยนะคะฉะนั้นลูกศิษย์เนี่ยจะต้องออกมาพิสูจน์ด้วยตัวเองเมื่อสอนแปดวันเต็มวันเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เมื่อวันที่หกเนี่ยคุณจะต้องออกมาอ่านลายมือเพื่อนร่วมรุ่นแล้วโดยไม่ให้รู้ว่า
อืม
อืม
เป็นลายมือใครพิสูจน์กันตรงนั้นเลย
อืม
ครับ
แบบนี้จะบอกได้ไหมคะว่าแม่นไม่แม่นนี่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคนดูเหมือนกัน
เดี๋ยวนั้นเลยค่ะคำตอบจะออกมาอย่างย้อนอดีตเนี่ยนะคะก็ อายุยี่สิบผมเกิดอะไรขึ้น
อ๋อบอกได้เลยภายในหกวันถ้าเรียนนี้
อ่า ค่ะใช่ค่ะแต่เราจะสอนหมด
ต้อง ถ้าแม่นนี่ต้องต้องรู้เลยนะหกวัน
ค่ะเพราะว่าการที่ดูให้ลูกค้าอย่างที่ชาวต่างชาติเขาย้อนก็คุณก็ย้อนไปเลย
ครับ
นะคะไม่ต่ำกว่าสิบขวบแต่ให้บอกพศบอก
บอกอายุ
บอกอายุเลยค่ะ
สามารถบอกได้เลย
บอกเลยค่ะต้องไม่ได้บอกว่า ไม่มีกำหนดเวลาต้องบอกเลยอายุยี่สิบแปดผมเกิดอะไรขึ้น
อืม
อื
เราเรา
ม
อ๋อ
ย้อนกันเป็นอย่างนั้น
ครับ
การที่จะดูให้ลูกค้านี่ก็ต้องบอกเลยว่าคุณจะดีดีเมื่อไหร่ดีกี่ปี
อืม
อืม
แล้วส
ระบุเวลาได้เลยจาก
ครับ
ต้องระบุเลยค่ะ
ลายมือ
อืม
เพราะ
แล้วเส้นเส้นต่างๆบนลายมือของเราเนี่ยครับสามารถบอกอะไรได้บ้างครับ
ค่ะ บอกได้ทุกอย่างค่ะมันคือแผนที่ของชีวิต
บอกได้ทุกอย่างเลย
ค่ะบอกช่วงระยะเวลาได้ด้วย
อืมว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ปีที่แล้วมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตปีหน้าจะมีอะไรเข้ามาในชีวิต
ใช่ค่ะ จะเป็นอะไรขณะนี้คุณเกิดอะไรขึ้น
อืมครับ
ค่ะ
ลายมือคนเราเปลี่ยนได้ไหมคะอาจารย์คะ
ลายมือไม่เคยเปลี่ยนค่ะ นะคะจะอยู่อย่างนี้ไปกับเราตลอดชีวิตแต่จุดอายุหรือสเกลนั้นจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ
อืม ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าบางทีที่เรารู้สึกว่าเส้นลายมือเรายุ่งนี่คือไม่จริงจริงๆเราก็จะเป็นแบบนี้มาตลอดแต่เราไม่เคยสังเกตมัน
ค่ะถ้ายุ่งนั่นก็อาจจะเป็นทางด้านนิสัยนะคะแต่ว่าถ้าคนที่มีความรู้ทางด้านนี้แล้วต้องแยกออกมาเป็นเนินแยกออกมาเป็นเส้นนะคะไม่ได้ไม่ได้จับมือขึ้นมาแล้วดูเลยของพี่จะมีการวัดการพิมพ์อยู่ตลอดเวลา
อืมครับ
นะคะแล้วเครื่องคิดเลขต้องใช้คำนวณมันจะเป็นสูตรออกมาเลยค่ะ
อืม อ๋อคือไม่ได้ดูอย่างเดียวแต่ต้องเข้าสูตรคำนวณ
อ๋อ
ใช่ค่ะต้องมีการวัดใช้ไม้บรรทัดวัดค่ะ
ด้วย
อ๋อใช่
เป็นระบบเมตริกค่ะ
อ๋อวัดบนสมมติ
บนมือค่ะ
เรา
แล้วก็พิมพ์ไป
พิมพ์มือออกมา
พิมพ์ลงไป
ค่ะทุกเส้นฝอยๆนั่นน่ะต้องเห็นหมด
อืม แต่บางคนพิมพ์ไปอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ
ต้องเห็นค่ะต้องให้ชัดต้องเห็น
ต้องเห็น ต้องให้ชัด
ต้องเห็นค่ะ <laughs> พิมพ์ก็เห็นหมดนะคะ
ครับ
ค่ะ ถ้าไม่เห็นก็คือขณะนั้นก็คือสูตรของพี่เนี่ยนะคะในการดูลายมือเนี่ยตั้งดีนะคะ
ค่ะ
วีเยี่ยม
ตั้งดีวีเยี่ยม
หมายความว่าไงครับ
ค่ะคือถ้าเส้นตั้งนะคะก็คือเส้นตั้งแนวตั้งเลยเนี่ยเป็นเส้นที่
ครับ ครับเดี๋ยวผม กำลังดูอยู่ครับ
ดีแต่ถ้าเกิดเครื่องหมาย victory หรือตัว V
ครับ
ฝรั่งเขาก็ถือว่าฟลุกหรือเยี่ยม แต่ถ้าตัด
อืม
อืม
เสีย ตัดเสียตั้งดี วีเยี่ยม
อันนี้เราต้องต้องศึกษานะครับอันนี้ฟังยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราดูดูดูลายมือแล้วนะครับอาจารย์บอกว่าลายมือเนี่ยคนเราไม่เปลี่ยนแต่ว่าถ้ามาดูดูแล้วปรากฏว่ามีเคราะห์ร้ายขึ้นมาเราจะมีทางแก้ไขอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะ เคราะห์ร้ายในลักษณะถ้าอุบัติเหตุ
ครับ
หรือเป็นปัญหาสุขภาพนะคะ ก็ต้องทำประกัน ทำประกัน
อืม
อืม
ชีวิต
ครับ
ค่ะ
นะคะ เฉลี่ยการสูญเสีย แล้วก็ลายมือเนี่ยคือลายแทงของชีวิตซึ่งถูกกำหนดมาแล้วตามวิบากกรรมนะคะฉะนั้นคนเราเนี่ยควรจะอยู่ในบุญในกุศลนะคะ
อืม
แล้วก็มีจิตเมตตานะคะ ทำอยู่ตลอดโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะ
ค่ะ อาจารย์มีหลักในการทำนาย
ค่ะ
ลายมือยังไงบ้างคะ
หลักในการทำนายก็มีการวัดมือพิมพ์มือ
ครับ
นะคะ แล้วหลักในการทำนายคือไม่มีการสะเดาะเคราะห์เด็ดขาดเลย
อืม
อืมครับ
ไม่มีแน่นอน
ถ้าอย่างนั้นการสะเดาะเคราะห์กับหมอดูก็จะไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ ไม่ ไม่ได้ช่วยได้เลย ไม่ได้ช่วยได้เลย แต่การวางแผนชีวิตทำให้เราดีขึ้นได้
อืม
นะคะคือช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องหนัก
คือบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะว่า
ค่ะ
ว่าไปดูหมอถ้าโชคร้ายต้องไปสะเดาะเคราะห์แต่จริงๆแล้วต้องวางแผนชีวิต
ต้องวางแผนชีวิตก่อนค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ เรื่องไหนที่คนมักจะถามมากที่สุดคะอาจารย์คะ
เมื่อไหร่จะรวย
โอ้โห แบบนี้บอกได้ตรงเลยไหมอาจารย์
<laughs> ค่ะ ก็ถ้าคุณรวยคุณก็ต้องทำงาน อยากรวยไม่ทำงาน
ก็ไม่รวย
ถึงดวงดีแค่ไหนก็ไม่รวยค่ะ
<chuckles> ครับ <chuckles>
อื ม
<laughs>
ค่ะ
ครับ
และตอนนี้ต่างประเทศเองก็สนใจด้วย เวลาไปต่างประเทศคำถามอย่างที่อาจารย์บอกว่าชาวต่างชาติจะไม่ถามจุกจิกแบบคนไทย
ค่ะ ค่ะ
ใหญ่ๆที่เขาถามเขาจะถามอะไรคะ
ก็ถ้าใหญ่ๆที่จะถามเนี่ยก็ถามเหมือนกันนะคะ เมื่อไหร่จะรวย
เมื่อไหร่จะรวย
ปัญหาจะเกิดเมื่อไหร่อะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม
ธุรกิจจะดีไหมอะไรประมาณเนี้ยครับอืม
ค่ะ ค่ะ
อืมแต่
<laughs> เหมือนกันค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่อาจารย์ก็ยังบอกว่าแม้ว่าเส้นลายมือจะเป็นลายแทงของชีวิตที่
ครับ
ค่ะ
กำหนดชะตาชีวิตแต่การกระทำของเราก็มีผล
มี
ครับ
มากๆกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ผลค่ะ เขาไม่ได้บอกว่ารวยเท่าไหร่ อ่า แล้วก็ร้ายเท่าไหร่นี่ค่ะ
ครับ
อืม
มันอยู่ที่การกระทำของเรา
อา
ค่ะ ถ้าเราทำดีก็น่าจะเป็นเกราะป้องกันเราได้ดีที่สุด
ได้ได้ดีแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจศาสตร์การดูลายมือนะคะ อาจารย์เองมีหนังสือเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งสามารถจะหาซื้อได้ที่ ซี เอ็ด Book ทุกสาขานะคะ วันนี้ทางรายการเมืองไทยรายวันต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
ค่ะ
มาให้ความรู้กับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ